นี่จะปรับตัวยากกว่านิดนึงนะคะจะขี้กลัวขี้ตกใจอ่ะเพื่อนยุ้ยไปละเพื่อนยุ้ยไม่รอเพื่อนมี่เลย ยุ้ยรอมี่ด้วย <laughs> ยุ้ยไปติ๊กติ๊กเลย พอเดียวถึงกับต้องเรียกตัวกลับ น้องยุ้ยคือแสนงอนแหละค่ะแสนรู้คือดัมมี่ใช่ไหมว้าเล่นโคลนแล้ว น้องยุ้ยเล่นโคลนไปแล้วค่ะเล่นน้ำที่เป็นสีดำๆนี่ น้องยุ้ยเป็นช้างเท้าหน้าไปแล้วนะคะเดินนำ แล้วน้องมี่ก็กำลังจะตามไปสมทบแต่ว่าชั่งใจอยู่ค่ะ ไปดีไหม เสียงพ่อเดี่ยวเรียกกลับนะยุ้ย นี่ รอก่อนพ่อจ๋าหนูเล่นโคลนแป๊บนึง หนูประทินผิวแป๊บนึงนะคะน้องยุ้ย ฝากให้วันดี2ตะกร้าใหญ่นะคะเดี๋ยวโอนให้ค่ะขอบคุณคุณดวงเดือนนะคะ คุณป้าวันดีอยู่โอ้โหอยู่ไกลกว่าสองสาวอีก ยังไงเดี๋ยวรอ คุณป้ากลับมาก่อนนะคะ โอ้ย ตกติดลม ติดลม ติดลม เอ็นดูน้องยุ้ย ทางดีๆมีไม่ไปดูสิ ยุ้ยค่ะลุยค่ะ มีคนถามถึงผมน้องยุ้ยขึ้นบ้างหรือยังนะคะ อารมณ์หนีพ่อเที่ยว